ดีค่ะ บ้านนาชาแบมนะคะ มื้อนี้บ้านนาชาแบมเอาหัวข่า ข่าเกษตรแดงมาให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ ข่าเกษตรแดงบ้านเฮานี่นะคะ งามบ่พี่น้อง เขาเจ้าสั่งค่ะ ในบ้านเขาเจ้าสั่งค่ะ 2 โลนะคะ 2 มื้อแล้วนะคะ สั่งเข้ามา ผู้ใดต้องการพันธุ์นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ ทักแชท คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ใผอยากได้ สิไปหวังเฮ็ดขายก็ได้ สิไปหวังปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินก็ได้นะคะ ทักเข้ามาเลยนะคะ 2 มื้อแล้วค่ะ เอาไปให้เขาเจ้าอยู่ในบ้านนะคะ ยังบ่ทันได้เอาหลายหรอกค่ะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าเฮ็ดนานะคะ ยังบ่ทันได้เอาหลาย แต่ว่าคันสิมีคนสั่งน่ะ ก็หว่าง 10 โลก็สิพอได้อยู่ดอก อันนี้เขาเจ้าสั่ง 2 โลนะคะ เอามื้อวานก็ 2 โลนะคะ วานเอาไป 2 โล มื้อนี้เขาเจ้าก็เลยสั่งอีก เขาเจ้าก็สิเอาไปไว้แต่ลวก ถ้าใส่ต้มไก่หยังไปทำนองนี้แหละค่ะ บ่ได้เอาไปปลูกหรอกค่ะ นี่นะคะ ผู้ใดอยากได้เป็นเฮ็ดพันธุ์นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ บ้านนาชาแบมเฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ